พามาชมห้องชุดใหม่จากเพจ ซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับตึก เจ็ด นะครับ อาคาร เจ็ด ชั้น หนึ่ง ห้องสวยมากเลยนะครับ ตกแต่งใหม่ รีโนเวทใหม่ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ใหม่ครับ ห้องนี้ขนาด สามสิบสามจุดแปด ตารางเมตร เช่นเดิมนะครับ แบ่งเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ มีโซฟาให้ มีม่านสีเทานะครับ ห้องออกสีฟ้าครามนะครับ ตัดด้วยสีขาว มีสมาร์ททีวีครับ สามสิบสอง นิ้วให้ดู YouTube Netflix เล่น Facebook ได้เลยนะครับนะ หาความบันเทิงแบบทันสมัยนะครับ ถัดจากห้องนั่งเล่นครับ ก็จะเป็นห้องทำงานครับ ห้องนี้เดินมานะครับ เห็นประตูสีขาวเนาะ ตัดกันกับพื้นสีฟ้าครับ ก็จะมีโต๊ะทำงานครับ มีเก้าอี้ให้ สอง ตัว มีตู้เย็นลูกใหม่ให้ด้วย ห้าจุดสอง คิว นะครับ ตัวนี้สีเทาไฮเออร์นะครับ ถัดจากห้องทำงานห้องทานข้าวครับ ก็จะไปดูห้องนอนกันนะครับ เปิดประตูห้องนอนเย็นฉ่ำนะครับ กับห้องแอร์นะครับ มีตู้เสื้อผ้าให้ มีเตียงเหล็ก ห้า ฟุต พร้อมที่นอนสปริงนะครับ ใหญ่โตเลย ที่นอนบุหนังนะครับ ไม่สกปรกง่าย มีผ้าม่านให้และมีแอร์ครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ไซโจเดนกินะครับ เย็นสบายแน่นอนครับ ออกจากห้องนอนครับ ก็จะเจอห้องทานข้าวห้อง อ่า ห้องทำงานเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ อ่า หมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แพนมาทางซ้ายครับ ก็จะเจอกับห้องน้ำปูกระเบื้องให้ใหม่นะครับ มีสุขภัณฑ์ให้ มีอ่างล้างหน้า มีกระจก มี shower ฝักบัวให้เรียบร้อยครับ ห้องนี้กว้างขวางพอสมควรนะครับสำหรับห้องน้ำ ถัดจากห้องน้ำหน้าห้องน้ำก็จะมีชุดโต๊ะเครื่องแป้งนะครับสำหรับ อ่า น้องๆที่จะเช่าเป็นคุณผู้หญิงนะ ระเบียงครับปูกระเบื้องให้เรียบร้อยสะอาดสะอ้านครับ ไว้ซักล้างนะครับ ล้างจานตากเสื้อผ้าซักผ้าได้เลย มี อ่า เขาเรียกว่าระเบียงส่วนตัวทุกห้องนะครับสำหรับบ้านเอื้ออาทรหัวหินนะครับ มีมุ้งลวดเหล็กดัดให้เรียบร้อยครับ นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับกับห้องชุดขนาดมาตรฐาน สามสิบสามจุดแปด ตารางเมตร กับเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินนะครับ ห้องนี้สวยงามครับ ใครจะซื้อหรือใครจะเช่าก็ยินดีครับ ขอบคุณครับ